เราเลยปั่นหนี
แม่นเลาอั่นคันเห็นหน้าอ้ายอะเลาปัดหนี
อืม
แต่คันเห็นหน้าอีหล่าเลาอยู่โดนโดน
คักเนาะปูเอ้ยปูมาคักเกะตรงเวลาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี2 ล้านดวงตานะคะ สวัสดีค่ะ
อยากเบิ่งคนน่ะ
สวัสดีนะคะ
ฮะ
มันมีไปหยัง
ไลฟ์สดอยู่เบิ่งจั่งล่ะ
มันมีไปหยัง
อืม <laughs>
มันมีไปหยัง
ดำบ่เสือ
สวัสดีค่ะ สวัสดี2 ล้านดวงตา ไอ้เสือไปไหน เสือ ขี้ดื้อไปใส่ ขี้ดื้อ ออกมา
นี่ดิ
เนี่ยพระเอกของเรา เสือ ขอมือสิ
ตกเบ็ดนี่มันเนาะปู
ขอมือดิ
มันยังว่าแม่ภาษาวันที่เจ็ดให้ไปน้ำ
จับมือดิ จับมือดิ
อืม
จับมือดิ มึงนอนนอนนอนเนี่ยนะอยากกินนมปะ นมมันมีดอก
ยังกินน้ำพริกป่ะ
กินบ่พริก
<laughs>
กินปะ
เออ
เขาบอกว่า
อืม
เอียง
มาหานี้ไปลูก
เขาเจ้าบอกว่า
กดไลค์แน่กดไลค์แน่
มีผีคนหนึ่งบอก
เขาเบิ้งละเบิ้งไว้ละกดไลค์ กดรูปหัวใจกดไลค์ กดไลค์ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดี3 ล้านดวงตาค่ะ สวัสดี3 ล้านดวงตาแปดเริ่มนะคะ สวัสดีค่ะ ลงมาคุยกับน้องนุ่นได้นะคะ วันนี้หนูยึดช่องครูเกรียงศักดิ์ค่ะ ถ้าใครเบื่อครูเกรียงศักดิ์มาดูหน้าน้องนุ่นได้ค่ะ
บ่หยังบ่หยังเอาโปะ
แต่เวลาอ้ายอะไปไวกว่าอีหล่า สวัสดีค่ะ สวัสดี2 ล้านดวงตาค่ะ คันอีหล่าได้ครบ คัน ย
<laughs> สวัสดีจ้ามา
สวัสดีจ้า
<laughs>
เนี่ย
สวัสดีจ้านั้นอะไรมานี้เลยติโก
บ่ให้มาซอยดันคอมเมนต์ซื่อๆมันสิดันคอมเมนต์เราเวลาอ้ายที่ได้หลายไง
ลมแห้งแห้ง อืม
ดันดันดัน
กดไลค์ไปหลายกดสวัสดีอะ
ดันดันน่ะส่งสติกเกอร์มาก็ได้
สติกเกอร์
ดันดันคอมเมนต์เอา
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดี4 ล้านดวงตาค่ะ
เออ love เก้า love เก้าพิมพ์ว่า love เก้าเขียนว่า love เก้า
สวัสดี5 ล้านดวงตาค่ะ สวัสดีค่ะ ลงมาคุยกับน้องนุ่นได้นะคะ
รอเออ ฟอ love
โอ้ยหนัก
<laughs> love
รอลิงก์อะได้ แล้วก็หาไหม หูอยู่
ไลค์เก้าไลค์เก้า
สวัสดี อ้าว ทำไมลดเหลือ3 ล้านเนี่ย
love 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 เก้า
อ้าย อีหลามาดันให้อ้ายนี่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 
อืม
แต่ว่าพี่หมูก็ไปไวไว
ลมแห้งเบาโกอยู่บ้านอยู่นี่มันแห้งอยู่นะ
แม่น
ตึงตึงนะ
Love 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 9 thank